ดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง Asia Game Channel นะคะ เย้ โอ้โห มีคนส่งข้อความมา เดี๋ยว ขอใส่ไมค์ดีๆก่อนทุกคนได้ยินเสียงเราไหมเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง จึ๊บจึ๊บโอเคใช้ได้ นะคะ ทุกคนตอนนี้นะ เราก็ จะมาสอนใส่ เป็น ปกคลิปนะคะ ทุกคนก็ถ้าอยากให้เราสอนทำปกคลิปก็เม้นมาได้เลยนะ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนใส่นะคะ ก็ ถ้าจะทำปกคลิปก็คือทำในแอปไหนก็ได้เลยเนาะแล้วแต่ทุกคนเลย เดี๋ยวเราก่อนอื่นนะคะ ทุกคนต้องเข้าไป ที่ Play Store นะคะนี่ เดี๋ยวขอใส่ละ อันนี้ของเรามีรหัสล็อก Play Store ด้วย แล้วก็ พิมพ์คำว่า YouTube หรือ YouTube Studio นะคะ หรือสำหรับคนที่ขี้เกียจพิมพ์ก็พิมพ์คำว่า YouTube เฉยๆก็ได้นะคะ ให้ทุกคน เลื่อนของเรานะคะ มันจะมี YouTube ปกติแล้วก็ YouTuber นะคะ แล้วก็จะมี YouTube Studio ให้กดมานะ นี่ YouTube Studio นี่นะคะ มันจะเป็นอย่างนี้ YouTube Studio YouTube Studio นี้นะคะ มันก็จะเปรียบเสมือนหลังบ้านของเรานะคะ ก็มันจะแบบช่วยเหลือการแก้ไขแบบง่ายๆได้เลยนะคะ ก่อนนี้ถ้าทุกคนติดตั้งแล้วก็ให้กดเปิดได้เลยค่ะ โอเคเนาะ แล้วก็รอนิดนึงนะ เพราะว่า เสร็จแล้วถ้าทุกคนเพิ่งโหลดมานะคะ ให้ทุกคนกดเริ่มต้นใช้งานปุ่มข้างล่างนะคะ ปุ่มสีน้ำเงินกดเข้าไปเลย ถ้าไม่เข้าใจอะไรสักเท่าไหร่นะคะ บอกเราได้นะ ถ้าไม่เข้าใจ เดี๋ยวเราจะได้มาอัดคลิปใหม่ให้ เพื่อให้จะให้เข้าใจค่ะ ถัดไปนะคะ ให้กดตรงนี้ค่ะ กดวิดีโอกดตรงเอาอีกครั้งนะคะ กดตรงไอ้นี้ค่ะ จุด สามขีดเล็กๆเนี่ยค่ะ แล้วก็กดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็กดคำว่าวิดีโอ วิดีโออันนี้เลยนะคะ แล้วก็รอสักครู่ เสร็จแล้วให้ทุกคนเลือก ให้ทุกคนเลือกคลิปของเรานะคะ ที่เรายังไม่ได้ใส่ปกคลิปเนาะ อย่างเช่นคลิปนี้ Map Pop It นะคะ Roblox แล้วก็กดเข้าไปเลย สักครู่นะคะ และให้ทุกคนเนี่ย กดเข้าไปที่ รูปดินสอตรงนี้นะคะ กดเข้าไป เสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนกดไปที่รูปดินสอตรงนี้อีกรอบนะคะ นี่ค่ะ คือบอกเลยว่าง่ายมากๆ กดเข้าไปเลย เสร็จแล้ว มันก็จะมีไอ้รูปให้เลือกขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ รูปต่างๆ ให้ทุกคนกดที่นี่นะคะ จะมีแบบให้เลือกปกคลิปนะคะ คือให้ทุกคน ถ้าเกิดว่าทุกคนได้ทำปกคลิปมาแล้วนะคะ ให้ทุกคน กดที่ภาพขนาดย่อยที่กำหนดเองนะคะ ก็คือแบบเหมือนเราแบบทำมาแล้วนะคะ ให้กดทุกคนกดบวกแบบกดบวกไปเลยนะคะ มันก็จะเข้ามานะแกลเลอรี่ของเรานะคะ เดี๋ยวเราก็จะกดอันนี้ค่ะ นี่พอดีนี่นะคะ กดเข้าไปแล้วมันก็จะพอดีเลย อันนี้เราได้ทำไว้เนาะพอเสร็จแล้วให้ทุกคนกดเลือกตรงนี้เลยนะ คือถ้าทุกคนอยากให้เราสอนทำนะคะ ก็เดี๋ยวบอกมาเม้นมาได้เลยนะ คืออันนี้คือเราทำในแอปKineMaster นะคะ อยากให้สอนก็ทำมาได้เลยเนาะ แล้วให้ทุกคนกดเลือกค่ะ กดไป เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะ และเสร็จแล้ว ถ้าทุกคนกดบันทึกได้เลยค่ะ แล้วก็รอสักครู่นะ และเสร็จแล้วมันก็จะและเสร็จแล้วนะคะ ก็แค่นี้ค่ะ ถ้าทุกคนก็อยากจะออกนะคะ ให้กดที่ตรงนี้ได้เลย นี่เสร็จแล้วค่ะ บ๊ายบาย ง่ายมากๆเลยเนาะบ๊ายบายนะคะทุกคน ถ้าทุกคนอยากให้เราสอนทำปกคลิปด้วยแอป KineMaster อันนี้นะคะ ก็คอมเมนต์มาได้เลย หรือว่าจะสอนทำปกคลิปในแอปอันอื่นๆ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ บ๊ายบายมัวเดี๋ยวเราก็จะจบคลิปแล้วนะ จึ๊บ